ด่วนสุดศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลสามข้อหาผบ.ตร.จะแถลงข่าววันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องเรื่องนี้เรามาเปิดข่าวที่ครั้งก่อนเรานำเสนอข่าวเกี่ยวกับคดีของน้องชมพู่ล่าสุดมีหมายจับถึงลุงพลเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้ผบ.ตร.จะแถลงข่าวจะเป็นอย่างไรนั้นรับฟังได้ในคลิปนี้ครับก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับด่วนศาลจังหวัดมุกดาหารออกหมายจับลุงพลสามข้อหาผบ.ตร.จ่อแถลงเองวันพรุ่งนี้ จากกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาเด็กหญิงวัยสามขวบซึ่งหายตัวไปจากบ้านพักในหมู่บ้านกกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะถูกพบเสียชีวิตอยู่บริเวณเขาภูเหล็กไฟบ้านกกกอกซึ่งห่างจากบ้านพักประมาณ ห้า กิโลเมตรเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเวลาผ่านไปนานกว่าหนึ่งปีตำรวจยังไม่สามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้นั้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนรายงานข่าวแจ้งว่าศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เลขหมายจับที่ ห้าสิบสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน สาม ข้อหาคือพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควรทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป มีรายงานว่าสำหรับหลักฐานในการออกหมายจับครั้งนี้คือหลักฐานบริเวณจุดพบศพได้แก่กางเกงรองเท้าเส้นขนจำนวนสามเส้นที่ตรวจ ดี เอ็น เอ จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใครรวมถึงเส้นผมน้องชมพู่ที่ถูกสับ สามสิบหก เส้นและคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมดและผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยงกับลุงพลอย่างไรก็ตามพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.จะแถลงรายละเอียดพฤติการทางคดีอีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากมติชนออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นคดีใหญ่ที่หลายๆคนจับตารอคอยกว่าหนึ่งปีในที่สุดก็มีหมายจับถึงลุงพลแล้วนะครับในกรณีที่การเสียชีวิตของน้องชมพู่รายละเอียดทั้งหมดผบ.ตร.จะแถลงเองในวันพรุ่งนี้วันที่ สอง มิถุนายนในที่สุดคดีนี้ก็เดินทางมาจนถึงจุดที่จะปิดตัวลงแล้วนะครับถ้ามีรายละเอียดในเรื่องนี้อีกครั้งทางช่องจะรีบนำมาเสนอข่าวให้รู้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ